21 มกราคม67 นะคะ พอดีว่าวันนี้นะคะที่มาก็จะมาบอกเลขความฝันนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะฝันแม่นหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่ต้นปีละกันเนาะเพราะว่าเดือนนี้มกรานะคะ ก็ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ <laughs> ฝันจะแม่นนะคะ ฝันจะแม่นสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ แต่ว่าปีนี้ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเข้าปีใหม่เนาะนะคะ ก็ปีใหม่เลยนะคะ แต่ฝันไม่ดีอ่ะอันนี้บอกก่อนนะคะ ฝันว่าฟันเนี่ยหลุดหมดทางนี้นะคะ หลุดหมดทั้งยวงเลย เอามากำอ่ะ คือมันเห็นเป็นฟันเล็กๆอ่ะ เล็กๆอ่ะ เหมือนฟันเด็กอ่ะ หลุดเต็มมือเลยนะคะ ก็มาดูอู้ว่าจะนับละ แต่ว่าสะดุ้งตื่นนะคะ ก็ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีละกันนะคะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ก็วันนี้ก็รอสามีนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปวัดนะคะ ก็ฝันร้ายเดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญเพื่อแก้เคล็ดนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เลยเอาตัวเลขมาฝากนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้นะคะ ฝันว่าฟันหลุดเป็นกำมือเลยนะคะ ก็เลยไป search ใน Google ดูตัวเลขนะคะ ก็เลยเอาตัวเลขมาฝากละกันนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ เลขฝันฟันหลุดเป็นกำมือนะคะ ก็เลขมงคลนำโชคคือ8 8อีกแล้ว8 8หลอกล้อเหลือเกินจะ8อะไรนะคะ จะ8อะไรนะคะ ถ้าเลขดังตอนนี้รู้สึกว่าไม่ทันไรหวยเพิ่งออกอันเรียบร้อยแล้วสำหรับเลขที่ติด8นะคะ เลขมงคลนำเด่น8นะคะสำหรับเลขมงคลเด่นรองนะคะ90 91 70 93 321นะคะทวนนะคะสำหรับเลขความฝันวันนี้ที่แอดมินฝันฟันหลุดแล้วก็เอามาถือได้เป็นกำมือทางนี้คือหลุดหมดเลยนะคะบนล่างนะคะกะจะนับแล้วล่ะว่ากี่ซี่นะคะในความฝันสะดุ้งตื่นก่อนสามีน่าจะนอนดิ้นมาโดนก็เลยสะดุ้งตื่นเลยอดเลยว่านับได้กี่ซี่นะคะ ก็เป็นเลขทายความฝันนะคะจาก Google นะคะนี่ต้องให้เครดิตเขานะคะ ก็ได้เด่น8นะคะ แล้วก็ 90 91 70 93 321 เลขอะไรน่าลงทุนก็สามารถมาได้หมดสำหรับเลขความฝันไม่ว่าจะเป็นไทย ออมสินธกส ลาว หรือนอย หรือจะพรุ่งนี้หวยลาว เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ฝันมักจะมาหวยลาวเป็นส่วนใหญ่นะคะ มักจะมาหวยลาวเป็นส่วนใหญ่ แต่วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้หวยลาวนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปเก็งก่อนละกันสำหรับค่ำคืนนี้นะคะพรุ่งนี้ยังไงขอให้ร่ำรวยนะแอดมินก็เอามาฝากตามนี้เลยค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ